นี่น้อง พี่อะเห็นช็อกโกแลตอะหนูชอบกินเหลือเกินแล้วมันกำลังลดราคาอยู่ด้วยพี่ก็ซื้อมาเหมาให้หมดเลย <gasps> พี่นิชาทำไมช็อกโกแลตมันเยอะอย่างนั้นน่ะ ก็มันลดราคาไงพี่ก็เลยซื้อเหมามาหมดเลยเนี่ยทั้งร้านเนี่ย ยกกล่องของเขามาเลยเนี่ย <gasps> ลูกจะกินช็อกโกแลตอะไรทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้เลยเหรอ ช็อกโกแลตเยอะมากเลยจ้ะลูก ก็แค่1 2 3 4 5 5 5ถุงเองนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อมาอีกค่ะ ลูกๆพอได้แล้วมั้ง ฮะทำไมล่ะคะมันกำลังลดราคาอยู่เลย พี่นิชาเดี๋ยวเรากินไม่ไหวแล้วมันก็หมดอายุนะคะ เอาก็พี่เห็นน้องชอบกินนะ แต่พี่นิชาโหลูกช็อกโกแลตเยอะจังเลยแบ่งพ่อด้วยนะ ได้ค่ะ เอ๊ะเมื่อวาน พี่นิชาพาเขาไปเลยไป ไอซักผ้า ไปร้านซักผ้า แล้วก็ เอาไปอบผ้า อย่างนี้ถ้าเราเอาช็อกโกแลตไปอบมันจะเป็นยังไงนะ พี่นิชาคะหนูขอเอาช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวหนูไปแล้วนะ ไปไหนอะน้อง อ๋อไป นั่นไป กินในห้องนอนนะคะ เอทิก้ากินในห้องนอนเดี๋ยวมดก็ขึ้นเตียงมาหมดนะอย่าทำหกนะ <laughs> ฉันจะดื่มน้ำโกโก้เย็นให้หมดกัน แล้วฉันก็จะวับ ไปใส่ในเครื่องอบ ฉันอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะพี่นิชาบอกห้าม แสดงว่าถ้าพี่นิชาบอกว่าห้ามมันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยนั้นทีก้าไปทำกันละกัน3 2 1วับ เอ้ยเอาใหม่ลืมละ3 2 1อะไรลืมอีกแล้ว3 2พ่อนี่ก็ไม่มาช่วยซักผ้าที่ร้านเลย ที่บ้านก็ไม่มีเครื่องซักผ้า ต้องมาให้แม่ เข้ามาในร้านซักผ้าอีก วายวายวายปิดตู้แม่นี่มันเครื่องอบผ้านี่วาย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 วา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าในตู้ซักผ้าแหม เรานี่ก็ แค่นี้แหละ นั้นเดี๋ยวฉันวางไว้ตรงนี้ นั้นเดี๋ยวฉันก็มา <laughs> นั่งดูวิวชมวิวอะไรแถวๆนี้หน่อยดีกว่าสวยจริงๆหนึ่งอะอีโออาไอโออาอะอีโออาโออาอี เฮ้ยเด็กสาวคนนั้นทำไมไม่มีผู้ปกครองมาอะไรเนี่ยเดินมาคนเดียวแล้วอยู่ดีๆเขาก็วาร์ปมา เฮ้ยวาร์ปมนุษย์วาร์ปได้อ้า ไปดีกว่าวาร์ป เฮ้ยลืมไปเราวาร์ปไม่เป็นไปแล้วนี่ <laughs> เอาช็อกโกแลตไปในเครื่องอบผ้าได้ <laughs> ตู้ไหนดีนะตู้นี้ก็แล้วกัน ฉันจะลองเอาช็อกโกแลต เข้าไปในเครื่องอบผ้า <laughs> เข้าไปเลยจ้าเจ้าช็อกโกแลต <laughs> มันจะเป็นยังไงนะมันจะอุ่นๆใช่ไหมอ่ะฉันไม่รู้ไหนดูหน่อย เอ๊ะแม่คะทีก้าหายไปไหนแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเคี้ยวช็อกโกแลตเลยค่ะ ทีก้าเขาอาจจะปิดประตูก็ได้จ้ะลูก เขาจะปิดทำไมอะคะห้องนั้นไม่เปิดแอร์นะทีก้าเขาก็หยิบรีโมทแอร์ไม่เป็นด้วยอะค่ะแม่ เขาก็หยิบไม่ถึงอย่างเงี้ยเขาจะหายใจยังไงคะเปิดหน้าต่างในลูก มันก็ไม่มีออกซิเจนนะสิลูก เขาน้องเขาเปิดไม่เป็นค่ะกระจกมันล็อกอยู่อะค่ะ จริงด้วยละแม่หรือว่าทีก้าจะออกจากบ้าน จะออกยังไงล่ะฮะพ่อ ก็ พอดีประตูบ้านอะ มันก็ล็อกนะ แล้วมันจะนั่นน่ะสิแล้วเขาจะออกยังไงอะ วาบได้ไงคะ ใช่แล้วใช่แล้วลูก นั่น เทก้าหนีออกจากบ้านแล้วแน่ๆเลยค่ะ เอาแล้ว นั้นลูกไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวทิก้าน่าจะวาร์ปกลับมาบ้านเองล่ะ แม่คะจริงเหรอคะน้องจะกลับมา ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะลูกน้องมีเครื่องวาร์ปไปไหนก็ได้วาร์ปไปดาวอังคารวาร์ปไปดาว ดาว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 อะไรก็ได้ล่ะลูก ก็จริง อ๋อลูกแม่มีอะไรให้หนูไปซักผ้าหน่อยจ้ะลูก แต่บ้านเราไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ ต้องซักมือเหรอคะหนูปวดมืออยู่พอดีเลยค่ะแม่ หนูปวดมือมากเลยค่ะหนูซักคงไม่ได้หรอกมั้งคะ ไปร้านชิคนั่นน่ะที่หนูเคยไปอะ อ๋อนั่นนะสิคะนั้นหนูขอไปก่อนนะคะ ลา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  เอาแล้วนั่นเสียงเหมือนพี่นิชาเลยนั้นเราอีกตรงนี้ก็แล้วกันตรงนี้พี่นิชาคงไม่เห็นพี่นิชาจะมาซักผ้าแน่เลย ลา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  นั่น ใส่ซักผ้าดีกว่า ตู้นี้ว่างอยู่ใส่ซักผ้าไปเลย ใส่ผงซักฟอกลงไป ลาลาลารอไปประมาณกี่นาทีก็ไม่รู้ ลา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  ฉันเหลือที่ขยะไม่เป็นไรหรอก เอาแล้วช็อกโกแลตอบมันได้แล้วอ่ะ งั้นฉันไปดูก่อนนะ เอ้ยเอ้ย ว้าว สุดยอดมากเลย <gasps> เสียงอะไรอ่ะ หนูขอโทษค่ะ เทก้าทำอะไรมาคนเดียว หนูน้องโกหกใช่ไหมว่าวันน้องไปนั่งกินช็อกโกแลตในห้องอ่ะแล้วเมื่อกี้น้องทำอะไร อย่าบอกนะว่าเอาช็อกโกแลตเข้าไปอบใน เครื่องอบผ้า จะใช่ค่ะ ทีกามันอบไม่ได้น้อง ถ้าน้องทานแล้วน้องต้องไปทิ้งอีกนะกินไม่ได้นะน้อง ทำไมหรอคะ มันเป็นตู้อบผ้าไม่ใช่ตู้อบขนมมันก็เลอะเทอะหมดอะสิแล้วคนที่จะอบผ้าต่อนะ มันก็เลอะช็อกโกแลตอะสิน้องก็เอาไปซักใหม่ไงคะ แล้วก็ตากให้แห้งบางคนน่ะ เขาอะไม่อยากตากให้แห้งต้องรอไงเขาก็อบแล้วก็อบแล้วก็เสร็จเลยอย่างนี้ทำยังไง โอ้ น้องทีก้ากินช็อกโกแลตอย่างนั้นได้ยังไง อุ้ย น้องกินไม่ได้ มันสกปรกน้อง ก็พี่ชอบบอกว่าเขาซักผ้าเสร็จมันก็สะอาดแล้วก็เอามาใส่ในเครื่องเลยคะ โอ้โหน้อง ของกินกับของใช้เขาไม่เอามาปนกันนะน้องน้องนี่ พี่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมคะนิชาเบื่อมากแล้วค่ะทีก้านี่ดื้อจริงๆบอกไปแล้วก็ยังทำอีกงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ล่างนะกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเฮ้ยทีก้านี่ ตู้อบผ้ามาอบขนมไม่ได้นะคะทุกคนทีก้าพี่จะไม่ให้น้องกลับบ้านแล้วฮะแล้วก็งดตังค่าขนมด้วย ทีก้าชี้ของไม่เป็น